ได้จักโตละ
ได้ตัวนึง
ได้ตัวหนึงโตพี่เลย
กันแล้วปิ้งกันแล้วบัดนี้สิเตรียมมาย่างบัดนี้ เพื่อจะฟ้องเป็นแมคโครเลยมันนี่
ย่างเลยดิ
ไอ้สุกอีจะไหม
จนไหม ใช้แฮนด์ไปแล้ว
อืม กรอบคักทุกคนเลย
กรอบนอกนุ่มในเลย
<laughs> กรอบนอกนุ่มในเลยได้
กราบทักทายสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาทางเฮิรนสาวสิทาพี่ละกับสาวฟอง เพราะว่าสาวสิทาโทงก็มาลิ้นน้ำเพิ่น ปิ้นแบ่สู่กินพี่น้องเอ้ยแบ่ก็พอดีกิน เพราะว่าแบน มาสาวสิทาครบ ก็เลยส่วนที่ปิ้นมื้อนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็สายเติบละประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรช่วงนี้ก็ได้ ช่วงนี้ กำลังก่อไฟ ฝนนะก็เศร้าตกพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่ละ ช่วงนี้กำลังเริ่มแดดมาแล้วได้ แดดเป็นเป็นเป็นโซงอยู่ ส่วนสะฟองเพิ่นก็นั่งรอท่าอยู่เลยพี่น้องนั่นน่ะ
บายดี เอฟ ซี ทุกคน
ส่วนสาวสิท่านะเพิ่นขายของอยู่ เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนเพิ่นทะละเลิกเด้เพิ่นยังขายของอยู่ เรามาตำลัง
นางไปนะ
ตัวน้อยนี่คือหมูป่าเลยตัวน้อยเนี่ยนะ ซบแรมคือหมูป่านี่เนาะ
อืม
หมูสาวซีไปเลยถึง สาวสิท่าเลิกแล้วบ่ขายของนะ
สบายดี ท่านในเลิกฮะ เที่ยวไปเบิ่งเที่ยวไปเที่ยวมา
แก๊สเปิ้ลเนี่ยมีแต่แก๊สเงินถึงแม่นบ่นะ
<laughs>
โอ้ยมึงแม่พี่น้องเอ้ย
เงินเวอร์พัน
มีแต่เงินชาวซีนะ
ค่ะ เงินเวอร์พันกีบ
เป็นตาอายแล้ว เตรียมหมูจิเคอร์บ่นี่นะ
อืม
ตำหกเทมเครื่องมัก อย่าบ่เอาเชื่อประเดะอี เกลียวเพิ่นนะ
เกี่ยวไม่ปิ้ง
เกลียวไม่ปิ้ง <laughs> สร้างเฮ็ดเนาะ
แม่ไข่เกี๊ยวปิ้ง ไก่ไข่เกี๊ยวปิ้ง
อันนั้นปิ้นอันนี้ ปิ้ง ปิ้งกับปิ้นอันเดียวบ่หรือมีอันเดียว คนละแนว ไม่ปิ้งเกลียวไส้พี่น้องไงเครื่องในมันเฉพาะไส้มันนะ เพาะกระโตมัน ทางสะฟองเป็นกำลังมักอยู่ มักกันแล้วปิ้งกันแล้วบัดนี้สิเตรียมมาย่างบัดนี้ เพื่อจะฟ้องเป็นแมคโครเลยมันนี่
ย่างเลยดิเต็มมาย่างมาย่างเลยดิ
น้องจะฟ้องเป็นพวก
ย่างไฟบ่หรือย่างควันไฟอันนี้
ย่างทุกอัน ปลาโต
แปลงด้วยสาวสิท่าเอ้ยสาวฟองพี่ได้เลิกแล้วสาวฟองเถอะ
บ่คันเฮาดังไฟดังมีจะชึเนาะ
ชุบผู้ชุบไปผู้ต่อไฟนะ
ชุกเยอะ
ชุบลงเตอร์
อูดคอนไฟพี่น้องไอ้แปลงก่อน
อ้าสมุกดูข้าวใหญ่เท่
เอ๊ เริ่มละเริ่มสุกกันละเสีย อันนี้ใส่เกลียวไม้ ส่วนเครื่องในมันทั้งบะเบเป็นต้มเนี่ยพี่น้องไอ้
ไปก็มานํละมากับสมุก สมุกมาส่งติบข้าวส่งมาหุ่งเขาแล้วก็มือมีกินน้ำพี่น้องเอ้ย เป็นเลยสมุน ไปจักโตลงเล่นนะ เลิกจะลงเล่นนะมาตำลัง ได้จักโตละ
ได้ตัวหนึง
ได้ตัวนึงโตพี่เลย ตก ตกอู้พี่น้อง คนบางเยอะนึงขี้อู้มันกระตกแล้วเนาะ เจ็บบ่อยล่ะนะ ไม่เจ็บ
มาเบิ่งสาวสิท่า
ทำ
ตำมะฮุ่งก่อน
ไฟนะเนี่ย
เพื่อเราเป็น สีมือมื้อนี้นะ
แต่ฟ้องมันเป็นกุมันนี่ได้
สาวฟองบ่
อันนี้ คุดเลยแต่ชื่อ ชิดคุดเลยเรียบร้อยเจ้าจะฟ้องตำ
แม่นสาวฟองจะกินสีมือสาวสิท่ามื้อนี้นะ
กินมันนี่แซ่บ
<laughs>
ยันช่องข้าม เลยเลย
โอ้ย วันนี้แม่นเนาะ ตำแซ่บๆเด้อ
เพื่อตำ
บ่เจ้าแม่นบ่
เอาจะฟ้องเมียนว่า
แล้วแต่เจ้านะ ก็ถ้าทุกกินดอกก็จะ
ถ้าจะกินรส
มะฮุ่งก็เป็นแต่แซ่บอยู่แล้วมะฮุ่งเนี่ย
หุ่งเฮิมเลย
แต่สีมือคนตำจะจะแล้ว <laughs>
แซ่บคือเก้าแล้วว้าว
เริ่มเลิงแล้วมะฮุ่งก็ได้
กินไหม
ยิงข้าวแห้งเอาห้อง
จิ้มมันก็แซ่บ
เกี๊ยวไม่ปิ้ง ขมลำๆเลยน้อง
ไม่ได้ขมนะ
มีขม
ไทยอ่อนนั่นขม
เซฟเฮา ไปเลยเซฟก็จะสุกหรือเปล่า โอ้ โหห้องให้อีก เราก๊อกได้หน่อย
มีเวลา
<laughs> เชื่อจะละ <laughs> นี่เป็น อันนั้นนะพวกเป็นแมคโครได้บัดนี้
แม่โคคือเก่า
อ่า สาวจิท่า
อามาเลยนะ
เม็ดตำแหน่งไว้แล้วเห็นบ่นะ
ได้เท่านี้ละหน่วยมันกินแก่กัน
ชนะ
กำลังตำมาคิด
กล้นก่อนกล้นกล้น และเห็ดตาบบ่ให้นะ
ไปชม
ซุ่ม
ชมเฮ็ดตับตับปลา
โน่เลย
สีสันพี่น้องเอ้ยเป็นแต่แซ่บแห้งบัดนี้
ลงมือแล้วใช่ไหม
ลูกสาวเพิ่นก็หิวข้าวแห้งแล้วลงมือก่อน เนี่ยน่ะกระถินพี่กันสละเมิดอยู่นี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 ่ เหลือแต่ปิ้งแบ้เฮาบัดนี้ คือสิสุกแล้วล่ะ ถือว่าสุกแล้วล่ะปิ้งแบ้เฮาก็ได้
ไอ้สุกจนไหม
จนไหม้ นี่ อันนี้
ใหญ่กับ
โคห้องให้พี่น้องไอ้อันนี้นะ เริ่มจะสุกแล้วละอันนี้
ฟ้าเสียพูดในธรรมดา
ไป ช่วงนี้ก็บ่ายสองแล้วนะพี่น้องไอ้ ไปกินข้าวเที่ยงค่ะบ่ายแล้วล่ะ
บ้านเจอ
ไปกินข้าวเที่ยงน้ำเดียวบัดนี้
ตีกรอบพอแล้ว
กรอบบ่หรือไม่
ไม่
ตำหุ่งปิ้งแบ่พี่น้องไอ้ แบ่บินหรือแบ่ไม้ โอ้ลูกสาวลาคือสิ หิวแห้งเนาะลงมือก่อนล่ะ เอาเอาเฮ้ยจุ
ดี
มอน
ไปเลย
ชาวน้อยตกปีกนี่
โหไงบ่
พี่เลยวะ ผู้สาวน้อยตกเต้ง
นี่ เออขมองใช่
สมองแบ่พี่น้องเอ้ย
ผู้สาวน้อยพี่เลยเด้มาตกเต้งนี่เด้
ความแซ่บความแซ่บ ไอ้เมนูเฮาพร้อมแล้วบัดนี้
แซ่บบ่
มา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  เอฟ ซี ส่วนทีมงานมีโชนนะโชนแต่ เอฟ ซี <laughs> พ่อโคกับพี่โชนเนาะโอ้เรียบล้ำเรียบล้ำอยู่ เฮากับบรรยากาศแต่ละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บรรยากาศก็ธรรมชาติแห้งมีแต่กกไม้ เพิ่นเจ้าชีมีแต่ธรรมชาติ ของอยู่ของกินเนาะก็ ถือว่าโอเคละ มีทั้งต้มเนี่ยเครื่องในมันต้ม ส่วนอัน อันนี้มันนะเนื้อมัน ปิ้ง มี หมูมากินข้าวน้ำแน่มื้อนี้โฮมมาข้าวน้ำแน่ แซ่บบ่
สุดยอดเลยเฮ้ย หนึ่งเข้าสามเธอเลยโอ้
<laughs>
หนึ่งเข้านำกูท่านแล้ว ซื้อเข้าก้อนซื้อเข้าก้อนเนี่ย
นี่ขาม มาแล้วขามนะ
โอ้เราชีการใช่นะ ทั้งจะขายเครื่องทั้งจะกินข้าว
โอ้ย
ใช้แฮนด์ไปแล้ว
อืม กรอบคักทุกคนเลย
กรอบนอกนุ่มในเลย
กรอบนอกนุ่มในเลยได้
ซีนเนื้อกูซีนมัน มันมากระดูกมันซีนเนื้อกู
เราเลยชอบมันยิงจ้อยนะ
หมดแล้วดีคือเดียว
อืม
ชิ้นที่รู้มันแซ่บไหม
อืม
ชิ้นที่รู้มันแซ่บ เร็วเร็ว
เฮ้ย มันเทมอะไรนะครับแม่
ส่วนเฮาอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันเนี่ย เลยแต่สาวสิท่า
เร็วกระดู ชิ้นก็ไล่นะ
สาว ม่นกับสาวฟอง กินเฮิรนเมดเด้อสามคนนี่เด้อ
มาด้วย เต็มโต๊ะเท่าเม็ดเจอะ
โยสิได้
อะไร อีกทีนี่ทำเล็ดมือโดน
จากก็ดีลงมา
อ่ะโศกนี้หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำอิ่มมาละพี่น้องไง วันนี้เฮาสิไปพุ่นละต่อ ทางน้องเคยบอลมอนเพิ่นโทรมาว่าไปกินแบ่อีว่ะ กำลังจี้อยู่โทรไป เฮาก็ก็เลยยกโคไปทางสาวสิท่าแน่ แล้วก็สาวฟองแน่ ไป ทางหน้าเขาสะแปงพุ่นละพี่น้องไง กำลังย่างไปส่วนสาวสิท่าไปก่อนละพวก เส้นทางเข้าไปกับประมาณนี้ละบ่อนขี้ตมบ่อนมีน้ำแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้ทุ่งนาสาวสิท่าได้อันนี้ เข้าก็ถือว่างามอยู่ได้ปีนี้ก็ได้ พุ่นละทางเขากินกะ เทงหลังนั้นละพี่น้องเอ้ย สงนี้เฮามาฮอดแล้วนะพี่น้องเอ้ยอ่ะ ทางทีมงานเฮากำลังเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วบ่ โอ้ควายเป็นลายเดินนี่นะ
โอ้ยยองนะ
เจ้าเจ้าเดียวมีสองเทกมึงไหมเทกหน้าเพิ่นก็ได้
เจอกับพี่น้องเจ้าสบายดีกัน
อ๋อตอนนั้นนี่
เอามามามาสบายดีสบายดีไง
แม่บางใหญ่เลย
กินบ่เนี่ย
ถือว่าอีเม็ดผู้คนละนี่เนาะ
ย่างย่างย่าง
เต็มที่ละ
อ่า
มาก็ตอนรับเลยน้ำไอ้หน้าพี่น้องไง
นะมันเพชรนะโยทงในยางาน
โอ้ยเอามาจ้ำก่อน
ฮะ แก้ข้าว
ฮะ
นี่เกลือนี่เนี้ย
คกกันฮะนะคกกะ
ก็เป็นนัว
โอ้ยมาแล้วนั่น
เกิดเพิ่งนอกลงมาเชื่อจะพี่เอา
กิน
พี่หมอละ
เด้ถั่วน้อยฮะ
อยู่เถียงให้เถียงหน้าพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นๆเฮากับบรรยากาศเด้
เนี่ยเนี่ย น่าถั่วน้อยละ
โอ้ หมู่เพิ่นกันลายแห้ง
อยู่ให้อยู่หน้าบรรยากาศบ้านเฮา
ลาสิบเอ็ดตัวนึง
ห้องให้บัดนี้
จำ จำมีชื่อจำอีนะพอแล้วเนาะกูดีใจได้ออกไปเลยโทษโทษไปแล้วเนาะโทรทัศน์
โหห้องให้
มันแม่นว่าโทร
ทางซุมเพิ่นน่ะกิน
โทรศัพท์
เป็นเป็น
อิ่มมาได้พี่น้องไง เฮาสิมากินต่อบัดนี้
โทรทัศน์เออเบิ้ง
สาวสิท่าเฮ็ดเมนูแล้วกินมาเนี่ย
เออ
ฮะ
ช่วยจู
ช่วยจุโอ้ย
ช่วยจูข้างใน
เอาโลดได้
เครื่องในก็มา
มวยแก้วมีเละทำนี้นะ
โอ้ยกรอบนอกนุ่มในเจ้ายังทันได้ฮอดมองมันนุ่ม
เออ
มันแข็งอีกจังน้อย
อยู่เนาะบาง
ไปนะ
ได้อยู่เนาะนั่น
ยาบ
แซ่บอยู่หนังยาบ
ทางในมันนุ่มได้แค่วีอ้อได้แค่วี
ถือว่าแบนี่ ประมาณสองปีสามปีได้ละ
เบิ่งแน่
ชิมมึงแม่สาวสิท่า เครื่องในนะ
ชิมเพิ่นยำลังก็มีเละปะนี้
เออท่านได้ฮอดบอกมันนุ่ม เกี่ยวไป
ค่ายเอารถนะหนังมันนะ
น้ำอยู่ทั้งเพลงบ่ เจ้าคู่แบอยู่นี่
เฮ็ดเมนูใหม่แล้วบัดนี้เฮ็ดไว้เริ่มบัดนี้
ปิ้งนะ
ปีงี้
อืม
สาวสิท่านังเฮ็ดเมนูเพิ่น
นางเฝ้าเฮ็ดเมนู
นางเฝ้าซื่อๆเซตที่บัดนี้
นางเฝ้าเมนูมัน
เอาลงมากินเนื้อน้ำนั่นดิ
แต่ละให้พร้อมเด้อ
เฮ้ย
เอ้า
พี่เจอน้ำบัดนึง
มีแซ่บด้วยเฉย
ให้วะ
โอ้
เลยได้เช็คกรอบแกรบกรอบแกรบ โอ้โหให้ซุกเลยละเดี๋ยวซิมมันก่อนพี่น้อง
เข้มแล้วกัน มาเชื่ออยู่คุณกินยาแล้วกัน
ปลาแห้งกับลูกเนา มีผู้กิน
ไม่ทางลุมเนาะ
บ้านเฮาพี่ได้มี
คำใหญ่ๆแล้วยังแซ่บนะ
ผู้เลยเยอะกิน
มันกินแน่นอน
บัดมาอยู่พี่
แก้วบีอันนี้นะ
ผ้าอัน ผ้าปลานิ่นน้ำมาเฮ้อแซ่บ บัดอยู่พุ่นเถอะ
แวะไปตัดกล้วยแม่จันท่าก่อนเด้อ กล้วยชุก
อือหือ
กล้วยชุกในสวนน่ะแม่น
สุดยอด
แม่นแต่กองมันนี่
กล้วยมันนี่เอาไปเลยนะ
โอ้ยจะข้อหันมาแล้วกันเฮ็ดเฮ็ดแม่
เป็นแยกพูดได้นี่นะ
เฮ็ดคือคิดโอ้
ของผู้เจ้าบ่
ลายขนาดลายขนาด
แบ่งเดียว
แบ่งเดี๋ยวมากินเนาะ
เบรกมันมีเอาพี่น้องเลย
นะอันนี้เด้อ
เชื่อซุปแล้วมัน
ชงให้มันนี้สิยัดแม่ขับหน้าอยู่บัดนี้
เขาเมื่อช่วยกินตั้งห้าเฮาเนาะมันนะ
ข่อยจักเป็น
มีเมาก็ได้นั้นได้เท่าได้
แต่ก่อนกินก็เมา
คนลาวเหรอ
บัดเดี๋ยวนี้กินเมาแล้ว หน้าพี่เลอนั่นน่ะมากินแล้ว
ย่าเฮอมันนะ อืมกิน
ก็สามโจแล้วลูกมัน
ปีงก็สุกแล้วล่ะซอยแล้วล่ะบัดนี้
ซ้ำนี่แล้วแม่ตัวเขาที่ซ้ำมา
สายตูดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยทรงนี่ ข้าวสุกเชื่อเฮานะ
นั่งเข้ากันเนี้ย
นี่ข้าว
แกงสุกเลยเฮาข้าวสุกเลยกิน
กินนะ
กับลุงไปก็ได้เอาอีเถิด
โย กินน่ะ
กินแล้วบัดนี้
ปิ้งน้ำตกแล้วมันเนี่ย
เจอของ
โง่เจ้าของเทคนี่นะพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆเพิ่นว่าจะหาตัวแม่มาเป็นโอ้มีตัวงามเนาะ
โอ้มา
จะได้ตัวแม่เป็นบ่หรือจะได้ตัวเถิกเป็นเนี่ยนะ
ตัวแม่แล้วเอา
ฮะช่วงนี้ถือว่าค้ำเติบละ เอฟ ซี เอ้ยเฮาก็กินอิ่มแล้วนะบัดนี้ยกทีมงานเมื่อต่อบัดนี้นี่ผู้มาใหม่ก็มี <laughs> อ้าวสายตูดเมื่อก้อนบัดนี้มีแต่ตูดอย่างเดียว เอฟ ซี เอ้ยช่วงนี้กำลังเดินทางเมื่อพี่น้องเอ้ยเส้นทางเมื่อก็ประมาณนี้นะ
ดีแซ่บเลยครับ
เละเทะช่วงนี้
ไล่มาพ่อพ่อเดินเดินเดิน
สาวจีท่าก็ลงเฮินเมื่อน้ำซุ่มคอยแล้วบัดนี้
แนวเดินเรียน
เข้าบ้านขี่รถทางเนี้ยพี่น้อยเลยอาจารย์เข้าบ้านของเขา
ค้ำเติบเลยหลังจากเข้ามากอะตั้งข่าวสาวจีท่าสาวฟองเพชรไปหาซื้อยาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละ เอฟ ซี เอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องบารมอนแต่ต้นจนจบอ่ะคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ